ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะ วันนี้มาพบกับเรื่องใหม่ชื่อ เพราะว่าฉันน่ารักเกินไปใช่ไหม ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ง่วงจังเลย สวัสดี ชื่อของฉันคือคังอูจู ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว เป็นนักศึกษาที่กลับมาเรียนใหม่ธรรมดาคนหนึ่ง อืม หรือว่าไม่ธรรมดากันนะ ที่จริงแล้วฉันเองก็มีบาดแผลในใจที่ไม่ธรรมดาอยู่อย่างหนึ่ง สวัสดีครับคุณป้า โอ้โห อูจูคนน่ารัก เองเหรอลูก ครับ ผมมาซื้อกระดาษสีครับ สมัยเด็กๆ ฉันน่ะ ได้ยินคนชมว่าน่ารักอยู่บ่อยๆเลย นี่จ้า ขอบคุณครับ ห้องห้อง ตายจริง ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะ แถมมารยาทก็ดีด้วย อ่า แต่ก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นอยู่เสมอ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ กินเยอะๆนะอูจู ครับ จะกินแล้วนะครับ อูจูของเราทำไมท่าทางตอนกินถึงน่ารักขนาดนี้เนาะ ว้าย ตายแล้ว อยู่ดีๆไฟมาจากไหนเนี่ย ตายแล้ว แต่ว่าเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญกลับเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณลุงยามครับ ใครน่ะนั่น อูจูแสนน่ารักของฉันไม่ใช่หรอกเหรอ กำลังจะไปโรงเรียนหรอ ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ คุณลุง ที่จริงแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ว่าดันมีเหตุการณ์เลวร้ายเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น พี่ครับผมมาแล้ว เมื่อตอนอยู่มัธยม ผมมีคนรักที่อาศัยอยู่ข้างบ้านและคอยเอ็นดูผมอยู่เสมอ พี่ครับนี่มันเรื่องอะไร ความน่ารักของฉันได้พรากรักแรกกับความสุขไปจนหมด พอได้เห็นความโศกเศร้ากระจายอยู่บนใบหน้าของรักแรก ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอโทษนะอูจู ธุรกิจของคุณพ่อมีปัญหา ดูเหมือนว่าจะต้องย้ายไปที่อื่นน่ะ ในที่สุดฉันก็เข้าใจ ตัวการของเรื่องทั้งหมด เป็นเพราะว่าฉันน่ารักยังไงล่ะ หลังจากวันนั้นฉันก็ได้ตัดสินใจ ว่าจะใช้ชีวิตอย่างน่ารักอีกต่อไปไม่ได้แล้ว เพื่อกันนั้นจึงต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงของฉันไว้ โดยเฉพาะท่าทางน่ารัก ต้องปิดมันให้มิดที่สุด ฮึม และนี่ คือคังอูจูที่นิสัยไม่ดีที่สุดในโลก เป็นคนไร้มารยาทแถมทำตัวต่ำทรามอีก <laughs> ดีละ perfect เขาลือว่า ฉันเป็นนักศึกษาที่กลับมาเรียนอีกครั้ง แถมยังไม่น่าคบค้าสมาคมอีกด้วย เฮ้ย วันนี้เราไปออกกำลังกายกันไหม อ่ะ เฮ้ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือบ้างหรือไง เดี๋ยวสิ มาชนฉันก่อนแล้วทำไม นี่นี่นี่ช่างมันเถอะน่า โอ๊ย เจ็บจัง คนอะไรทำตัวอย่างกับก้อนหิน โอ๊ย ไอ้หมอนั่น เป็นประธานรุ่นปีสอง ลูกชายของอธิการบดีโกฮันกิยอง เป็นคนที่แตกต่างกับฉันอย่างสิ้นเชิง อะยาซี่ นั่นคงจะเป็นชีวิตของพวกที่เข้ากับคนได้ง่ายสินะ เอ๊ะเผลอสบตากันจนได้ รุ่นพี่อูจู วันนี้มีกินเลี้ยงสาขา รุ่นพี่ก็จะไปด้วยใช่ไหมครับ อะอะไรนะ จะมาชวนฉันทำไมกันเนี่ย อยากจะบ้าตาย เฮ้ย เบื่อจัง อุตส่าห์มาเพราะคำชวนรู้งี้น่าจะกลับบ้านไปซะ รุ่นพี่อูจู รุ่นพี่ไม่เล่นเกมหรอครับ พวกนายเล่นกันไปเถิด อะไรเนี่ย ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกสิ โคตรไร้มารยาทเลยให้ตายเถอะ ว้าว เมื่อกี้ฉันดูมีเสน่ห์สุดๆไปเลย <laughs> เหมือนจะแสดงเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยแฮะ แหม รุ่นพี่ ทำไม มีธุระอะไรกับฉันหรือไงฮะ ก็อยากออกมารับลมด้วยพอดีนะครับ สูบบุหรี่ไหมครับ อืม แน่นอน ฉันสูบบุหรี่จัดอยู่แล้วนี่ฮึไม่เคยสูบเลยสักครั้ง เอาไหมครับ อะ ไม่ล่ะ ช่างเถิด ตอนนี้ฉันว่าจะผ่านก่อน วันนี้สูบเยอะไปหน่อย จะเริ่มมีกลิ่นปากแล้ว อะ รุ่นพี่ดื่มได้มากสุดห้าขวดใช่ไหมครับ เห็นเพื่อนคนอื่นว่ากันแบบนั้นน่ะครับ อืม เพราะฉันดื่มเหล้าตั้งแต่ตอนมัธยมต้นไง ก็เลยคอแข็งน่ะ ดื่มแค่ครึ่งขวดก็ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้นี่เอง ผมเห็นรุ่นพี่ แอบเทเหล้าทิ้งไปหมดเลย นึกว่าเป็นเรื่องโกหกซะอีกชะฉันเหรอ ครับ รุ่นพี่นั่นแหละ ฉันทำตอนไหน ฉันไม่เคยทำแบบนั้นนะ งั้นเหรอครับ ผมตาฝาดไปเหรอ ว่าแต่ทำไมถึงไม่เล่นเกมด้วยกันล่ะครับ ก็ของแบบนั้นมันเด็กน้อยจะตายไป แถมไม่สนุกด้วย ในวงเหล้าก็ควรที่จะดื่มเหล้าอย่างเดียวก็พอแล้วสิ ฉันหลักเกลียดอะไรแบบนั้นจริงๆ อ๋อ งั้นเหรอครับ ผมเห็นรุ่นพี่ทำหูผึ่งอยู่ด้วยก็เลยนึกว่ารุ่นพี่อยากเล่นเกมด้วยนะสิครับ ฮะ ฉันเหรอ ใช่ครับ พูดบ้าอะไรในคงตาฝาดไปละมั้ง งั้นเหรอครับ ผมตาฝาดตลอดเลยอย่างนั้นเหรอครับ เอาแต่พูดอะไรแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ อะไรกัน เจ้านี่จับตาดูฉันอยู่ตลอดเลยเหรอ ทำไมเป็นงี้เนี่ย ให้ตายเถอะ รุ่นพี่น่ะ น่ารักมากเลย นี่กำลังบอกว่าฉันคนนี้น่ารักงั้นเหรอ อะไรฮึแต่ว่าทำไมพวกนั้นถึงมองว่าพี่ไม่ดีกันนะ น่ารักขนาดนี้ นั่นน่ะ ลูกชายของอธิบดีการนะ ถ้าเกิดว่าโกฮันกิยองต้องเจอเรื่องไม่ดีเพราะฉันจะเป็นยังไงนะ คงจะถูกไล่ออกจากมหาลัยใช่ไหม น่าจะไม่มีทางรอดไปได้ด้วยเฮ้อไม่ได้ ไม่ว่ายังไงก็ต้องหยุดมันให้ได้ฮึ่มถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินคำว่าน่ารักแล้วมันหมดอารมณ์เสียซะจริง ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ถ้างั้นรุ่นพี่เป็นคนแบบไหนหรอครับ ว่าไงนะ เป็นคนไร้มารยาทแล้วก็นิสัยเสียแบบที่พวกนั้นพูดกันหรอครับ ใช่แล้ว ฉันเป็นพวกลามกต่ำทรามยิ่งกว่าที่นายคิดซะอีกนะฮึมงั้นเหรอครับ ถ้างั้นรุ่นพี่คงจะเก่งเรื่องบนเตียงด้วยสินะครับ อ่าแน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว อาทิตย์หนึ่งฉันทำไปสักห้าครั้งได้ละมั้ง ทำทุกครั้งที่รู้สึกเบื่ออ่ะฮึมทำแบบไม่เลือกหน้าด้วยนะ <laughs> ฮ่าฮ่า หมายถึงทำกับผู้ชายด้วยสินะครับ อ่ะ ผมอยากลองทำกับผู้ชายอยู่พอดีเลย ถ้างั้นรุ่นพี่ มีอะไรกับผมได้ไหมครับ เอาละค่ะทุกคน แค่เปิดเรื่องมาก็ทำให้หัวใจแอนนี่ โห ตกแล้วตกอีกนะคะทุกคน เพราะว่านายเอกกับพระเอกเราคือแบบลุกแรงกันมากเลย ถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องโปเนียวอ่านมังงะไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ช่องโปเนียวอ่านมังงะก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ